เหรียญที่ระลึก 5 ธันวามหาราช ครั้งที่ 21 ปี 2540 ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา ได้มีการสร้างเหรียญที่ระลึก โดยมีพลเอกมงคล อัมพรพิศิษฐ์ ผู้บัญชาการสูงสุดเป็นประธานคณะกรรมการ มีดร.โอฬารชัยประวัติ เป็นประธานกรรมการจัดงานภาคเอกชน เหรียญนี้ได้รับการออกแบบโดยนายประเสริฐ พิชยสุนทร เป็นอาจารย์ประจำคณะกรรมการมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม โดยให้กองกษาปณ์เป็นผู้สร้างเหรียญ มีการสร้างออกมา 3 ชนิด คือทองคำ เงิน ทองแดง ขนาดของเหรียญเนี่ยสูง 4.5 เซนติเมตร แล้วก็มีพิธีมังคลาภิเษกในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2540 เวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา พิธีเนี่ยเริ่มที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกทรงเป็นประธานในพิธี เพราะเหรียญนี้เป็นมงคลมาก ด้านบนของเหรียญมีตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญจะมีเลข 5 ไทย อยู่ในมาลัยมงกุฎ เบื้องล่างของเลข 5 ตรงนี้นะคะ จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะคะ มีข้อความว่า 5 ธันวามหาราช 5 ธันวามหาราช ที่ขอบของเหรียญเบื้องล่าง ก็จะมีข้อความว่า 5 ธันวามหาราช ครั้งที่ 21 พ.ศ. 2540 ที่ ครั้งที่ 21 จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เล็กๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของกองกระสาบ เป็นสัญลักษณ์ของกองกระสาบนั่นคือนกวายุภักษ์ เป็นรูป คล้ายๆนกวายุภักษ์ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าหากว่า ใช้แว่นขยายเนี่ย ก็จะเห็น อาจจะมองไม่เห็น นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญมงคล ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้ว เป็นเหรียญที่มีค่าเหรียญหนึ่ง สมควรที่จะเสาะหามาไว้ กับตัวเอง เพื่อสิริมงคลของชีวิต